อืมอ่ะพูดถึงพ่อค้าแม่ค้าคุณเป็นผู้ขายนะเอาคนขายเฉยๆนะ
อืม อ่า
สิ่งที่ต้องรับมือนะหนึ่งคือ ต้นทุนต่างๆที่คุณต้องเสียไปสองคือความยากในการขายนะครับนี่คือหลักๆนะครับ
ใช่ อืม
ส่วนคุณคือพ่อค้าแม่ค้าแบบไหนพ่อค้าแม่ค้าแบบกระสอบ
อ่ะก็ต้องแบกรับความเสี่ยง
แบกรับความเสี่ยงในการหนึ่งถ้าคุณไปเปิดหัวลุ้นแม่งออกไหม
อืม เออ
สภาพดีไหม
เออ จะคุ้มทุนหรือเปล่า
แต่ถ้าคุณรับมาทั้งลูกก็ต้องลุ้นอีกในนั้น มีเสื้อดีที่ดีไหม
เออ
มีเสื้อสภาพดีไหม
เออ
ขายได้กี่ตัว
เออ
มีคอปกไหมมีนู่นมีนั่นไหมนี่คือความเสี่ยงถ้าคุณเป็นคนขายรับกระสอบมาขายนะครับ
อืม ใช่
แต่ถ้าคุณขายน้ำสองล่ะ
คือถ้าขายน้ำสองเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยคือเราก็ต้องแบกรับเรื่องของเรื่องของความทำการทำความสะอาดสภาพที่ต้องเจออ่าแต่ถ้าเกิดเราซื้อในเกรดที่ดีขึ้นมาหน่อยนะความเสี่ยงของการที่จะเจอตำหนิหรือรูหรือเลอะมันก็จะน้อยลง
อืม อ่า น้อยลง
อ่าแต่ก็มีวิธีจัดการนะพ่อค้าก็จะต้องใช้เวลาในการดูแลทำความสะอาดนะกว่าจะขึ้นรูปมาเป็นอ่าคราบนี้เปื้อนอ่ากว่าจะซักสะอาดอ่ากว่าจะขึ้นมาถ่ายรูปกว่าจะขึ้นมาวัดอกกว่าจะขึ้นมา
อืม
ใช้ในการลงโซเชียลต่างๆเนี่ยนะฮะคือกระบวนการพวกนี้นะพ่อค้าแม่ค้ามือสองเนี่ยนะก็ต้องเจอเจอกันเหมือนกันหมด
ก็เป็นเรื่องของเวลา
เป็นเรื่องของเวลา
นะครับก็คือเอาง่ายๆถ้าคุณเป็นพ่อค้าสักคนหนึ่งมันเสี่ยงหลายเรื่องแต่ว่าคุณเป็นคนที่ขายแบบไหนดีกว่าเพราะมันเสี่ยงไม่เหมือนกันนะครับแต่เรื่องที่เหมือนกันก็คือเสี่ยงในการที่เราจะต้องขายนะครับว่ามันยากมันง่ายจะเริ่มต้นยังไงขายที่ไหนยังไงนะครับแล้วก็เรื่องสภาพอย่างที่บอกไปทั้งสองแบบเสี่ยงเหมือนกัน
อืม อ่า ใช่ อืม อืม ก็อย่างเช่นอย่างเช่นนะชุดทดลองขายนะความยากเลยถ้าเกิดว่าเป็นผู้เริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยากมันอาจจะยากหน่อยสำหรับการเริ่มต้นเนาะ
นะครับ อืม
อย่างอาจจะแบบเอ้ยขายวันแรกมันได้เท่านี้หรือแบบไม่ได้เลย
อืม อืม
นะครับก็อย่าเพิ่งถอยมันนะครับก็คือให้กลับมาดูว่าอ่าเราจะไปขายที่ไหนขายอย่างไรนะครับคือย้อนกลับมาดูก่อนนะครับเสร็จแล้วลุยใหม่นะครับอ่ะคือเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีฐานลูกค้าแล้วนะมีลูกค้าเดิมแล้วก็มีลูกค้าใหม่ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้ว
อืม
นะก็จะลดความกดดันลงไปได้เยอะนะฮะ